ครับสำหรับเลข นัยสำคัญนะครับก็คือ ตัวเลขที่บ่งบอกถึง ความสำคัญในหลักนั้นๆนะครับนะ หลักการนับนะก็ได้ให้เรียนไปแล้วนะครับก็คือ ตัวเลขอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ศูนย์ก็คือเลขหนึ่ง ถึงเก้านะครับหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ทุกตัวเลขนะครับถ้ามีตัวเลข ก็หมายถึงว่านะครับหลักนั้น มี เลขนัยสำคัญนะครับเช่น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับก็มีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับ สี่ร้อยสิบสอง ก็มีสามตัวนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับทุกตัวนะครับ เป็นเลขนัยสำคัญนะครับ เก้าจุดแปดหนึ่งสอง ก็มีสี่ตัวนะครับ อ่าคราวนี้เลขศูนย์นะเราจะนับเป็นเลข นัยสำคัญก็ต่อเมื่อนะครับ อย่างแรกก็คืออยู่ระหว่างนะครับ เลขที่มีนัยสำคัญเช่น สามร้อยสี่นะครับ ศูนย์ในหลักสิบนี้นะครับก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับก็ให้เลยนับไปด้วยนะครับ สามร้อยสี่จึงมีเลขนัยสำคัญสามตัวนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับก็มีสี่ตัวนะครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์สอง ก็มีห้าตัวนะครับ คราวนี้เลขศูนย์ถ้าไม่อยู่ระหว่างนะครับ คราวนี้อยู่ซ้ายมือสุดนะครับ เราจะไม่นับนะครับเช่น ศูนย์ห้าศูนย์สอง นะครับเราจะนับแค่ ห้าร้อยสอง นะครับมีแค่สามตัว นะครับ คราวนี้ เลขศูนย์ที่อยู่หน้าทศนิยมนะครับถ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับเราไม่นับนะครับเราจะนับ ก็คือ หนึ่งสามเจ็ด นะครับ เพราะนั้นก็จะมีสามตัวนะครับ เหมือนกัน ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าแปดเจ็ด ก็มีสามตัวเช่นกันครับ ครับสำหรับเลขศูนย์ที่อยู่ด้านขวามือนะครับแต่อยู่หลังทศนิยมนะครับ เราจะนับด้วยนะครับ เช่น สิบสองจุดสี่ศูนย์ นะครับ เลขศูนย์ตัวสุดท้ายนะครับเราจะนับด้วยนะครับ ก็จะเป็นสี่ตัวนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับศูนย์ที่อยู่ด้านซ้ายมือเราไม่นับนะครับ เราจะนับด้านด้านศูนย์ด้านขวามือนะครับ ที่อยู่หลังทศนิยมนะครับเพราะนั้น หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นี้นะครับก็จะมีเลขพัน สี่ตัวนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ก็มีในพันสี่ตัว หนึ่งจุดศูนย์ สี่ศูนย์ นะครับ อ่า ศูนย์ที่อยู่ระหว่างนับด้วยและศูนย์ที่อยู่ด้านหลังก็นับด้วยนะครับจึงมีสี่ตัวนะครับ อ่าสำหรับข้อห้านะครับ ศูนย์ที่อยู่ทางด้านขวามือของเลขจำนวนเต็มนะครับและไม่มีทศนิยมนะครับ อ่า เราจะบ่งบอกปริมาณได้ไม่ชัดเจนนะครับ จะเป็น อ่า นับก็ได้ไม่นับก็ได้นะครับเช่น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อ่าเราจะนับแค่หนึ่งกับห้าก็ได้นะครับก็จะมีแค่สองตัว หรือจะนับหนึ่ง ห้าแล้วศูนย์อีกหนึ่งตัว เป็นสามตัวก็ได้หรือหนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ตัวก็ได้ไม่แน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับว่า เรา จะให้ความสำคัญมันเท่าไหร่นะครับเพราะนั้น ใน รูปจำนวนเต็มนี้นะครับ เรา ถ้าจะชัดเจนนะครับก็ควรเขียนให้อยู่ในรูป เลขสัญกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้ว หลักไหนที่สำคัญก็ให้เติมให้เรียบร้อยนะครับถ้าเราเขียนว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ นี่ก็แสดงว่ามีนัยสำคัญอยู่ทั้งหมดสี่ตัว ถ้าเราเขียนว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ แสดงว่าเราต้องการนัยสำคัญสามตัวแล้วก็ หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังสามนี่ เรา จะ มีสำคัญแค่สองตัวนะครับ ส่วนเลขยกกำลังที่เรา เขียนนะครับไม่ว่าจะเป็นสิบกำลังสามหรือสิบกำลังเท่าไหร่นะครับเราไม่นำมาคิดนะครับ เราจะคิดเฉพาะเลข ในหลัก สัญกรณ์นะครับ ครับคราวนี้ มาดูการบวกลบเลข ที่มีนัยสำคัญนะครับ ว่าจะมีหลักการอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ให้นำ มาบวกลบกัน ตามปกตินะครับ ตั้งทศนิยมนะครับให้ตรงหลักตรงจุดนะครับ หลักไหนบวกกับหลักไหนบวกให้ครบก่อนจำนวนนะครับก็เขียนไว้ก่อนนะครับ แต่เวลาเราตอบนะครับให้เราพิจารณาว่านะครับตัวเลขที่นำมาบวกลบกันนั้นนะครับ ตัวเลขไหนมีทศนิยม น้อยที่สุดนะครับ ตัวเลขไหนมีทศนิยมน้อยที่สุดเวลาเราตอบเราก็ต้องตอบเป็น ทศนิยมน้อยที่สุดนะครับ ตามตัวที่เรามาตั้งนะครับเช่น ห้าจุดสี่หก มี ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ มีทศนิยมสองตำแหน่งก็คือสี่หกนะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ บวกกับ สองจุดสามเจ็ดแปด ซึ่งมีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ สามตำแหน่งนะครับแสดงว่า ทศนิยมสองกับสามตำแหน่งนะครับ น้อยที่สุดนะครับก็คือทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งเวลาเราตอบนะครับเราจะต้องตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ แต่เวลาเราเขียนนะครับบวกกันจริงก่อนเลยนะครับ บวกกันจริงได้เท่ากับ เจ็ดจุดแปดสามแปด นะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ เราจะต้องตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ เจ็ดจุดแปดสาม นะครับ แล้วมาดูตำแหน่งที่สาม เราจะตัดยังไงนะครับ ตำแหน่งที่สามนั้นเป็นเลขแปดนะครับ ถ้ามันมากกว่าห้า ให้ปัด เลขข้างหน้าขึ้นนะครับ อ่าก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดแปดสี่ นะครับแต่ถ้าเลขนี้ไม่ใช่เลขแปดนะครับเป็นเลขที่ต่ำกว่าห้านะครับก็จะตัดทิ้งไปก็จะตอบ เจ็ดจุดแปดสาม นะครับในข้อนี้มันเป็น เจ็ดจุดแปดสามแปด เพราะนั้นนะครับ ในตำแหน่งที่สามที่เราจะตัดปัดไปนี้นะฮะ มันมากกว่าห้าเราก็จะปัดไปนะครับเพราะนั้น คำตอบสุดท้ายนะครับก็จะตอบว่า เจ็ดจุดแปดสี่ นั่นเองนะครับ ครับเรามาดู อีกสักสี่ตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่างแรกนะครับ สามจุดศูนย์ห้า บวกกับ หกจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ คำตอบจริงนะครับเรา จะเขียนว่าเป็น เก้าจุดศูนย์ห้าเจ็ด นะครับอันนี้บวกกันตามหลักทศนิยมนะครับตั้งจุดตรงจุดนะครับ หลักไหนบวกกับหลักไหน นักเรียนคง บวกเป็นแล้วนะครับบวกให้ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานการบวกลบนะครับต้องบวกให้ถูกนะครับก่อนนะครับ คราวนี้เรามาเช็คดูว่านะครับ ทศนิยมนะครับอ่า น้อยสุดนะครับกี่ตำแหน่งนะครับ อ่าน้อยสุดก็คือกี่ตำแหน่งครับ อ่าสองตำแหน่งใช่ไหมครับก็คือเลข อ่าศูนย์ห้านั่นเองใช่ไหมครับ ส่วนเลขศูนย์ศูนย์เจ็ดนั้นมีอยู่สามตำแหน่งนะครับ มันก็เลย อ่าน้อยที่สุดในการที่มาบวกกันก็คือสองตำแหน่งนะครับ เวลาเราตอบเราก็ต้องควรตอบเป็นสองตำแหน่งนะครับ อ่า แต่ตำแหน่งที่เราไม่ต้องการที่เราจะต้องไปดูว่า มัน เกินห้าหรือ ไม่ถึงห้านะครับ ถ้าห้าพอดีนะครับก็ปัดขึ้นได้นะครับ ห้าขึ้นไปนะครับ คราวนี้เลขตำแหน่งที่สามที่เราไม่ต้องการก็คือเลขเจ็ดใช่ไหมครับก็ปัดไปนะครับก็ตอบ เก้าจุดศูนย์หก นั่นเองนะครับสำหรับข้อหนึ่งนะครับ มาดูในข้อสองครับ สามจุดศูนย์ห้า บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ คำตอบจริงคือ เก้าจุดศูนย์ห้าสาม นะครับ อ่าเหมือนกันนะครับทศนิยม น้อยที่สุดก็คือสองตำแหน่งนะครับ เพราะนั้นตำแหน่งที่สามไม่ถึงห้าก็ตัดทิ้งนะครับตอบ เก้าจุดศูนย์ห้า นั่นเอง สำหรับ ในข้อสามนะครับเป็นการลบบ้างคราวนี้เราก็มาลบกันปกตินะครับ สี่จุดห้า ลบด้วย สองจุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ได้คำตอบจริงก็คือ สองจุดศูนย์ สี่เจ็ด นะครับ เช็คดูแล้วนะครับ ตัวที่เอามาบวกลบกัน น้อยที่สุดก็คือสองตำแหน่งนะครับ เวลาตอบก็ต้องตอบเป็นสองตำแหน่งนะครับให้ดูตำแหน่งที่สามเป็นเลขเจ็ดนะครับ มากกว่าห้านะครับเกินห้าแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ไปปัดเลขหน้าปัดเลขสี่ขึ้นไปนะครับเป็น ศูนย์เฮ้ย สองจุดศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ สำหรับข้อสี่นะครับ สี่จุดศูนย์ห้า ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับได้คำตอบสุดท้ายคือ สองจุดศูนย์ สี่สอง นะครับ มาก็มาตอบนะครับว่า มันจะ ตอบเลขทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับเช็คดูแล้วนะครับ ตัวเลขที่บวกลบกันก็คือเลขทศนิยมสองตำแหน่งนะครับเพราะนั้นเรา ตำแหน่งที่สามเราก็ตัดทิ้งไปนะครับเพราะไม่ถึงห้านะครับตอบ สองจุดสี่ สองจุดศูนย์สี่ นั่นเองนะครับ